สวัสดีจากสตุ๊ดการ์ดค่ะ วันนี้นะคะ คุณรตีออกมาข้างนอกค่ะ มาทานอาหารเช้าหาอะไรทานตอนเช้าๆ คล้ายๆกับที่เมืองไทยล่ะค่ะ มีไปที่ร้านกาแฟนะคะ แล้วก็เนี่ย หนุ่มคนนี้นะคะ เขาจะชอบมาร้านนี้ทุกเช้าวันอังคารค่ะ เพราะว่าในวันอังคารเนี่ยเขาจะทำงานช่วงบ่ายนะคะ จะออกจากบ้านประมาณ 11 โมง ก็ เลยเช้าๆก็เลยมา นี่ค่ะเขาชอบ มาทานกาแฟแล้วก็มา ทานขนมปังที่ร้านนี้ค่ะ
Mhm.
โอเค What you have this one
Brezel,
Brezen
Schwäbisch, schwäbische
yeah
Brezel, ja.
yeah Brezel แต่ว่าอันนี้คือ เหมือนทาเนยมาแล้วนะคะ and Kaffee
Okay,
นี่ค่ะ ที่เขาทานก็จะประมาณนี้
sehr gut.
Sehr gut
Ja.
นี่ นะคะข้างใน inside is butter yeah here
Inside is butter, ja. But you can also eat without.
okay
So in Baden-Württemberg, Schwäbisch Ländle country,
You like this
they eat it
bakery this
for small breakfast, small breakfast.
อาหารเช้าแบบเล็กๆกันนะคะ ที่ เขาชอบมา
Yeah, they make here the best. When you come to Stuttgart, you want a good pretzel, you must come here to Frank Bäckerei.
This one
Frank Bäckerei.
<laughs> เขาบอกว่าเนี่ยขนมปัง ขนมเบรดเซนเนี่ยนะคะ บอกถ้ามาสตุ๊ตการ์ดต้องมาร้านนี้
Ist doch homemade, no?
อร่อย homemade ค่ะทำใหม่สดทุกวัน โอเค ส่วนของเราคือครัวซองครัวซอง also homemade
Ja, also, sehr,
and make fresh every day
für
นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ
Bakery, Backstube, we say, ne?
อันนี้ค่ะ ช็อกโกแลตร้อนนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ นมนะคะ นี่ นมเนี่ยเราจะเอามาจากบ้านเรา เอามาเติมใส่กาแฟ เติมใส่ช็อกโกแลตค่ะ ที่ อาหารเช้า ส่วนมากในวันอังคารค่ะ หนุ่มคนนี้จะมานะคะ เช้าวันอังคาร นี่แหละค่ะ ชีวิตบางส่วนบางตอน ของคนที่อาศัยอยู่ประเทศเยอรมนีนะคะ บางคนก็ทานง่ายๆค่ะ อาหารเช้าเล็กๆ กาแฟหนึ่งถ้วย ขนมปังหนึ่งชิ้น เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ชีวิตจริงที่ต่างแดนค่ะ